นะครับ
Yeah.
ขอถุงพลาสติกได้ไหม
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
สวัสดีครับผมอังฮะนี่คือ Fishing Engineer นะครับตอนนี้เราอยู่ที่คลองบ้านม้าสองนะฮะข้างหลังนี่เป็นพาซิโอรามคำแหงนะครับ ที่เดิมนะฮะหมายเดิมหมายประจำผมเองวันนี้น้ำลงนะใช้ได้เลยแหละ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองหาตัวกันนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะไป อุปกรณ์ก็เซตเดิมครับ คัน Daiwa Brason weight ห้าสิบสองนะฮะ อ่ารอก Daiwa Alpha Air สาย พี ศูนย์จุดหก นะครับช็อคหน้าสิบห้าปอนด์และ เหยื่อวันนี้เราใช้เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ เพิ่งได้มาจากประเทศต่างประเทศนะจากประเทศจีนนั่นแหละ อ่าเป็นอารมณ์เหมือนหนอนแล้วก็มีหางตีนะฮะ ยาวหกเซนหนัก สองจุดสาม กรัมนะครับ ใส่กับตะกั่ว เชบูลัสกา sinking นะฮะ ก็คือตะกั่วทังสเตนแบบเม็ดอย่างเงี้ย นะฮะสองกรัมนะเพิ่งได้ของเล่นใหม่มาก็เลยเดี๋ยวเอามาลองดูนะฮะ rig การต่อแบบเชบูลัสกา rig ข้อดีก็คือว่าไม่ต้องตัดต่อสายช็อคนะฮะใส่กิ๊บตัวเล็กออกสามารถเปลี่ยนเหยื่อได้ตลอดเวลานะ เดี๋ยวขอจูนกันนะเมื่อคืนเพิ่งเอา กอสายใส่รอกใหม่นะครับ โอเคมานี้ เชบูลัสกา rig ที่จริงก็ลองตีมา หลาย หลายแมตช์แล้ว แต่ว่า ไม่ได้มีเวลามานั่งรีวิวการต่อ rig แบบนี้นะฮะ อ่าเหยื่อตัวเล็กหางตีนะตีน้ำนะดิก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 เฮ้ยกอผิวน้ำได้กอใต้น้ำได้นะฮะลองดูนะ ดูซิมีตัวเปล่าวันนี้ผมมาสายแล้วนะฮะ กว่าจะส่งแฟนที่มหาลัยกว่าที่กว่าจะมานี่ก็ล่อไปโห เกือบสิบโมงแล้วนะ เจ็บมือเลย เจ็บมือข้างขวา เหวี่ยงถ้าเหวี่ยงไม่ดียังไงขออภัยนะครับวันนี้ ไป พลาดลื่นล้มมาที่ที่ทำงานนะฮะ แล้วก็มือซ้นมานิดนึง <laughs> เจ็บมือเลย เจ็บตรงอุ้งมือนะฮะอาจจะเหวี่ยงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะอืม ขออภัยไว้ด้วยนะวันนี้ ปลาหลุดนะฮะ ใคร กัดปะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวเล็กๆ อ่ะ ไซมินิ นี่ แต้มแรกของวันนะฮะ เปิดตัวด้วย เจ้าปลาจิ๋ว ตัวนี้ แนวใส่ขีด ขยี้ใหญ่เลยนะเมื่อกี้นะ อ่ะไปลูก เล็กไปนะฮะ เมื่อกี้เหยื่อขาด <coughs> เกาะกระสอบนะฮะ โคตรเซ็งไปทั้งตะกั่วเลยนะ สายช็อคนั่งเบอร์เล็กเกิน ข้อเสียของการเอา ไอ้สายสายเบอร์เล็กมาเดินคลองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหาตัวนะ กัดครับ กัดแล้วเนี่ยส่งสักหน่อย อื้อหือ อื้อหือผมจะมีไซส์ป่ะ มีไซส์ เออมีไซส์ เอาแล้วกูลำบากแล้ว เออ มีไซส์ว่ะ หืม ไก่ก็เต็มๆนะ หารูปอยู่ก่อน ตีตรงนู้นนะ นี่เข้าเต็มมุมปากนะฮะโอ้ไซส์ ห้าขีด อือสวยเลยนะครับ สี่ห้าขีดนะ เอากลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวขอถุงลุงดีกว่า ถุงลุงดีกว่า นะครับ ขอถุงพลาสติกได้ไหม <laughs> ขอบคุณครับ ได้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  ไม่นึกว่าจะตัวใหญ่ ขอบคุณครับผม อ่ะลุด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  ภารกิจเราวันนี้คือ หาถังใส่ปลานะเราได้ไซส์ ไซส์สวยมานะฮะไซส์สี่ขีดสี่สี่ขีดห้าขีดนะ เออตึงเลยเนาะเย้หางขาดไปเลยนะเหยื่อ อะไรฮะลองหางเหยื่อพีชีพไปก่อนนะ พี่เกียจเปลี่ยนบ่อยนะ ยังพอได้อยู่ หางเหยื่อก็ยังสู้ไหว เออ ลองดูว่าจะได้ตัวเพิ่มไหมนะ ได้ไซส์นี้สักสองตัวนี่ กลับบ้านแล้วนะวันนี้ไม่ตกกันนะ เดินกลับเลยนะ เชบูเซกานะสำหรับใครที่เกียจต่อเท็กซัสนะลองใช้ rig นี้ก็ได้นะฮะ ตะกดไปทางสเตนนะก็มันจะเล็กหน่อยนะใครสนใจก็ลอง ทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวส่งพิกัดให้นะฮะ นี่ผม import มา จากเว็บนอกนะฮะ ลองหาดูตามเว็บ เว็บเว็บนอกดูนะฮะมันก็จะมีของเล่นอะไรใหม่ๆจาก จากเพื่อนบ้านเยอะนะฮะ จากประเทศ ข้างเคียงเราเนี่ย นะฮะ เป็นเหยื่อหน้าตาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะของเล่นหน้าตาน่าสนใจอะไรเงี้ยก็ลองซื้อมาใช้ดูครับ ลองซื้อมาใช้ดูปรากฏว่าไม่ซื้อมาก็โอเคนะมัน ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆแบบผมเนี่ย แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ต่อเท็กซัสเท็กซัส rig อย่างเดียวเดินทั้งวันอะไรเงี้ย คือไม่ต้องมานั่งร้อย <laughs> ไอเสีย stopper นะ ก็ดีก็คือเราสามารถเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนตะเบ็ดเปลี่ยนอะไรได้แบบเร็วขึ้นนะฮะ สำหรับใครที่แบบมามารีบๆเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเราก็ประกอบไปเลยนะประกอบไอตัวตะกั่วเนี่ย ใส่ตะเบ็ดไปเลยคล้องใส่เบ็ดไปนะ โอ้ผมเริ่มเลยว่ะ อือหือ อือหือ ขายอีกแล้ว อือ โอ้โห ต่อไม่ดีฮะ โอเคฮะ สำหรับ progress เช้านี้ก็ หนึ่งแต้มนะฮะหลุดโอเบแกะมันเริ่มเลยนะ คือ น่าจะต่อสายช็อคไม่ดีนะ เออต้องต่อสายช็อคใหม่ให้มันดีๆนะเมื่อกี้ แล้วก็เกิดเหตุอุบัติเหตุนะทำคันเบ็ดร่วงน้ำนะฮะ <laughs> ต้องแก้ผ้าไปเอานะเนี่ยเสียสละเสื้อเสื้อหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> พี่หมายเดี๋ยวต้องไปหาปั๊มน้ำมันนะอาบน้ำอาบท่าก่อนนะ เออแล้วก็เดี๋ยวหา เสื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งมาเปลี่ยนนะ <laughs> วันนี้วันอะไรไม่รู้นะ <laughs> โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะโอเคไปละเจอกันคลิปหน้าครับผม เหนื่อยวะ